สบายดีสบายดีสวัสด,สบบสดีพี่น้องสบายดีแามแรงๆเลยเมือนในภาพเอวันมาขายใส่กอกพี่น้องมาขายซอยเอวันเนาะขายดีขายดีพี่น้องขายดีไก่ซิบร์เดาอ้าวมาไล่กูนหนีเป็นทลา,ทายล่ะไก่คลองไล่หนี่ที่ขายไปค่ะ ซอยได้ guys, จังไนจังไปจังหนสักเดีย โอพี่น้องเน,นาะปีคปีเปีใหม่ว่าซอยปีนเนาะพี่น้องเป็นบน่มีปีใหม่นี่บุันปีก็บคบัทขาปนขไปค่ายปางบุญขอจจงเอาคนไปน้ำเนาะท่านบ่มีคนเปนน้ำนี่บ่ไรเนาะขายน้ำบ่ทันคนเป็นน้ำกังยากไปหลาย,ย่างไปลายคือเก่าแล้วเวลาเขาสิอุ่นน่นะนะมนก็สิยาก แยวคา,ายคอคือกรซี่องเองะอ,อขั้นถอด,ดง่ายพี่น้องคั้นถอยมีแนวถอด้ะเข้าล่มจว่งแล้วเข้าขึ้นตัาขึ้นใช้ฐานโลดแต่เข้ากับแบบยิบใส่ยิบใสยย่สนะแต่เข้าจังถอดบาดเดียวเออขั้นถอดนีคือสิ่ง่ายที่สุดเลยปอดง่ายอยู่แต่ว่าคั้นปีกม่นก็จะมีความหนาดึงดูดนะเขาเห็นเขาปีกเขายัางต้องห่อ เด็กข้าวจะเป็นบะมีคนปีกเท่ากับทอดกันได้ทอดจะง่ายถ้าว่าข้าต้องไปคนเดียวหนาดนั้นเออข้าต้องเฮ็ดเด็วก็ทอดต้องเอาไปตากแดดให้มันแข็งอาจารย์ขายดีโอ้ยานี่ผขอเรื่อยๆพี่น้องเนาะขายดีเนาะพี่น้องอุ๊เนี่ยซีเบิร์ตเลย จากที่ตังค์ท่ามิ่งอันจะเต็มแล้วค่ะมากมากตอนประมาณสี่โม่งเนาะสีโมงเพื่อตังแล้วก็ประมาณหาโมงเนาะหามงคครึ่งเขาหามงคครึ่งเลยกับควายจุดไฟแดี่ยวก็พอดีเด็ดท้ายโดดนะค,คนก็มาเชือโดดง่ายล่าแต่แล้วน้องจังหน่อยเออมาเ <laughs> อาไนาด บอคือว่าน,นี่ใหญ่ใช่บอนีนะมองอันนีเล่านีข้อปักไฟน้ำเล่าออกมาหน่อยหนึ่งค่ะนี่มองแจดุกเปิงปางเบิ่งปางนี่มองมังง่นี่นะเออลองไปทามเราเบิ่งเนาะเออล่องไปปะเอาเอาขึ้นไ้ก็ได้เอาออกไโลดไอไฟมันค่อยกว่านีเดี๋ยวเฮามาอยากมันกนก็ดีมันอยากไฟใหม่นาไปหรอ สบายดีเด้อเพื่อนน้องบอกข้าวว่าห้าวามีไฟนะอย่าเข้ามาเสียบไฟป่ะพี่น้องเข้า่ันไกลป่ะนี่คือเอาไฟมาเนะพี่น้องพี่น้องไปมา่งเอาไฟเลอนหรือมา่เอเอ,อย่างหน่อย 管好。 ยูทูบอเลยแมนคือว่าแล้วมันก้ยังอยู่ถอด่าทานเนาะเออยากไมนกพอดดีกว่าเขาอยู่ซื้อข้าวเนพอมีแนวเห็ุคลายใส่กองกนึงถ้าเขาไดกํารจากการายของกกําลันําเคี่ยเนาะเขาไดกําลัเล็กๆนอยๆแต่่าเขาไดคลายคิวกนคายกนถือเนาะแมนคลายกัวาแนวผมมีแนวเหตุไปเดี๋ยวเขาคายเบิรน ขาเบิ่งขาลุ่นมาชิวจะงงบัานที่เข้ามาทีไเอาขื้นต้นจักก่ะลอเขาดอย่างเขาดอกเมนข้้เราเขาจังไงก็คักเลยคายต่อคลา Hãy đi lại hai đi lại. Uh... Lại lại, không? bỏ lỡ những video hấp dẫn 那个家。

มงครึงน,นะหรือว่าถูกคร่งไกช่ช้องถุกนะพี่น้นอ,องเน้ยเป็นมาค้ายกันประมาณสี่โมงใส่เวลาประมาณสองสามชั่วโมง Ờ bởi thương lắm đâu 60

他们在哪？ ແລະພໍຕໍ່ພີ່ນ້ອງເຮົາທີ່ຕາມນໍ້າສຸກເນາະພິເສດພ การเดผู้ใดาไท่กันีในผู้ใดาหัวก่นสีใหัวเตแต่จากทั้งนาทิกานเท่าในมีการแสดงทั้งนาลำเลียงตองก่อนตนนี้กระดดจะได้ฟากทังนาบ่นกเลกองก่อนสงต่ิเนนตอนก่นมีประเด็นกามาให้นที่ต้างได้หับฟังทั้งนาบวงจีแียงมอกหวนเาจากทั้งนาทิงานฝาสุดอยกไปฮาเนาะาแล้วก็ทั้งนาจานแก๋นาสีฟอดีอาจารย์มีกี่ดอกนะอเม้าเป็น